ตอนนี้เราอยู่ที่สวนดอกไม้ลอยฟ้าค่ะ สวยมาก อยู่ท่ามกลางภูเขาแล้วสวนดอกไม้เลย ดอกไม้เยอะมาก นี่ค่ะ มีบ้านพักรีสอร์ทด้วยนะคะ อันนี้บางส่วนนะคะของสวนที่เราเดินมา เป็นทุ่งเลยค่ะ
มันไม่ใช่ดอกไม้
บรรยากาศของสวนดอกไม้ลอยฟ้าที่เราเห็นภาพก็คือตรงนี้เลย ที่เห็นภาพเมื่อกี้ที่เขาโปรโมทให้เรามา สามารถขึ้นไปข้างบนได้ถ้าใครมีความสามารถ น่ารัก น่ารัก คุณแม่
ภูเก็ตไอหินก้อนเนี้ยภูเก็ต
ไว้ละอ่อนมาก
ฐานที่แต่เนี่ยสีสวย
สวยมากค่ะ เราวัยหกสิบอัพกำลังจะขึ้นชั้นบนแล้วค่ะ โชว์สเต็ปการเต้นก่อน
เปิดเพลงเปิดเพลง
ไปเพรวยรวยปังปังนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ <laughs> ตอนนี้กำลังขึ้นข้างบนกันแล้วค่ะ มุมสวยมาก นี่ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่สวยมากเลย นี่ สวนดอกไม้ลอยฟ้า ทุ่งดอกไม้คือเยอะมากเลยค่ะ มีมุมให้ถ่ายรูปที่สวยเยอะเลย มีดอกไม้นานาชนิดเลยค่ะ จำชื่อไม่ค่อยได้ แต่รู้ตรงนั้นคือบัวตองคล้ายๆดอกทานตะวัน แต่มันสีเหลืองเล็กๆ ด้านนี้ก็สวย ท้องฟ้าวันนี้สวยมาก มุมนี้ก็สวยค่ะ เป็นมุมแบบสำหรับถ่ายเวดดิ้งได้เลย เป็นหัวใจ
บ้านเรายังมีเขาเลย
สวยมาก
ชุมชนมีเขาถึงบางทรายก็เขาแล้วเขา
สวยจริงๆเลยค่ะ แม่ๆเราพักผ่อนแล้วก็เดินไกล เริ่มเมื่อย